ปัญหา New Triton 2.4 mivec Clean Diesel ปัญหาที่พบตอนนี้ก็คือ น้ำมันจะซึม ท่วมบริเวณฝาครอบวาล์วบนฝาสูบเนี่ย จะดูสังเกตดูจะมีน้ำมันเยิ้มออกมา ข้างๆเนี่ยสาเหตุน่าจะซีลยางประกินอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวต้องลองให้ศูนย์เช็คดู ไอ้น้ำมันจะออกมา น่าจะเกี่ยวกับปัญหาน้ำมัน เครื่องหายด้วยหรือเปล่ารุ่นนี้น้ำมันเครื่องหายกัน หลายคัน